สิมาเฮ็ดสองเมนูนะครับยามแลงกินแลงนี่ในเวลาเดียวกันเลยก็สิเป็นก้อยทั้งคู่นะครับ ผมก็สิเฮ็ดไปพร้อมกันเลยสองเมนูนะครับก็สิมีนี่ครับ มีเนื้อเนื้องัวอันนี้สิก้อยงัวก้อยแบบขมแล้วก็ใส่กับผ้าขี้ริ้วนี่ครับสองอย่างบัดที่นี่เมนูที่สองก็สิเป็นกุ้งนะครับเนี่ยกุ้ง เป็นกุ้งฝอยที่เขาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ ตัวนี้เขาสิมีกรรมวิธีเลี้ยงอย่างดีบ่ให้มันเป็นพยาธินะครับ สามารถก้อยได้นะครับ ตัวนี้เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับบัดนี้สิมาเบิ่งเครื่องปรุง เครื่องมันก็สิมีบักนาวเพิ่มความเปรี้ยวนะครับผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายแล้วก็หอมผักชีนะครับหั่นไว้แล้วก็ใบมะกรูดซอยที่ใส่ถึงก้อยกุ้งแล้วก็ก้อยเนื้อนะครับ แล้วก็นี่ครับแนวขาพยาธิกระเทียมนะครับก็สิใส่ทั้งก้อยกุ้งแล้วก็ก้อยเนื้อนะครับ แล้วก็สิมีพริกพริกนี่ผมบ่ใส่พริกผงเนี่ยครับ ผมใส่พริกคั่นนะครับพริกซอย เพราะว่ามันจะได้อรรถรสในรสเผ็ดต่างกันนะครับ มันสิแซ่บกว่ากัน แล้วก็มีหอมแดงซอยนะครับบัดนี้ก็มาอะไรเครื่องปรุงก็สิมีซีอิ๊วขาวอันนี้สิใส่เฉพาะก้อยกุ้งนะครับก้อยเนื้อนี่บ่ใส่อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้าที่ใส่เฉพาะก้อยกุ้งก้อยเนื้อบ่ใส่นะครับน้ำปลาก็สิใส่ทั้งก้อยเนื้อก้อยกุ้งนะครับ อันนี้รสขมครับให้รสขมดีงัวนะครับ อันนี้ให้รสขมที่ใส่ก้อยเนื้อแล้วก็อูมามิผงชูรสบัดที่นี้ก็มีสิมีเลือด อันนี้สิใส่ก้อยเลือดเนี่ยนี่ครับเลือดสดๆเลย เลือดงัวแล้วก็เพี้ยนี่ก็เพี้ยนี่ผมต้มแล้วนะครับพาเจไลแล้วครับต้มสุกแล้วต้มใส่กับรากผักชีสับละเอียดนะครับ มันสิได้หอมบ่คาวนะครับ อันนี้เพี้ยก็สิมีรสขมสองอย่างมีเพี้ยกับมีดีงัวนะครับที่ใส่ก้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดเลยนะครับมือผมนี่ผมล้างสะอาดแล้วเลยครับจงจับวัตถุดิบพวกนี้ได้นะครับเอาบัดนี้เริ่มต้นเลยจากก้อยก็ได้เอานี่ใส่น้ำเพี้ยเข้าไปอืมใส่น้ำเพี้ยเข้าไปนี่สวยงามใส่น้ำเพี้ยบัดนี้ผมก็จะใส่เลือดเลยนี่ครับเลือดใส่เข้าไปเลยเนี่ยร้อยเลือดเข้าไปเลยเนี่ยบัดนี้ผมก็จะใส่ข้าวคั่วไว้ข้าวคั่วนี่ใส่เท่าหลังนะครับ เอาพวกพริกก้อนก็ได้เอา พริกใส่ก้อยเนื้อ นะครับ มาที่นี่ก็ใส่ ก้อยกุ้งฝอย กุ้งฝอย กุ้งเตียนระบำ นะครับใส่กุ้งฝอยเผ็ดเผ็ดผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย นะครับพริกคัน เผ็ดบ่พอก็กินลูกโดดนะครับ กัดเลยนะครับก็สิต่อไปก็สิเป็นกระเทียมเนี่ยขาพยาธิ ก็สิใส่เทิงก้อยเนื้อ นะครับแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ก้อยกุ้งฝอยแบ่งกันคนละครึ่งนะครับกระเทียมนี่แนวมันดี กระเทียม แล้วก็หอมแดงก็ใส่ไปเลยคนละครึ่งหอมแดงซอยครับ ใส่ถึงก้อยเนื้อแล้วก็ก้อยกุ้งนะครับใบมะกรูดซอยนี่ใส่ถึงก้อยเนื้อก้อยกุ้งครับดับคาวครับเนี่ย ใบมะกรูดซอยนี่ใส่ก้อยกุ้งน้ำ แม่นตาใส่หลายแม่นตาเสียบนะครับก็จะใส่ถึงก้อยเนื้อแล้วก็ก้อยกุ้ง นะครับบัดนี้หอมผักชี ซอยก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ยเนี่ย อืมแบ่งกันคนละครึ่งนะครับบัดที่นี้ก็ปรุงรสเลย ครับ ผมก็จะปรุงด้วยบักนาวใส่ก้อยก้อยนี่ผมจะบ่ใส่บักนาวหลายปานใดเลยครับ เพราะว่าเขาว่ามันไปตัดขมเขาว่า ก็จะใช้พอประมาณซ้ำนี้พอ สีกหนึ่งพอแต่ว่าก้อยกุ้งนี่ต้องเน้นเปรี้ยวนะครับ เน้นเปรี้ยวเลยจะมันสิเสียบครับ ก้อยกุ้งนี่เน้นเปรี้ยวไปเลยผมใส่สองสีก ก้อยกุ้งนะครับต่อไปก็จะเป็นข้าวคั่ว ใส่ก้อยเนื้อก่อน ตามลำดับแล้วก็ก้อยกุ้งนั่นแหละข้าวคั่วต้องคั่วเองนี่สิดีนะครับมันสิหอมคั่วใหม่ๆนี่ ซีอิ๊วขาวนี่สิใส่เฉพาะก้อยกุ้ง นะครับ อันนี้แยกกันนะครับใส่เฉพาะก้อยกุ้งอันนี้ปลาร้าครับ ปลาร้าจากกาฬสินธุ์ครับปลาร้าสำเร็จรูปนะครับซึ่งเขาผัดจะไรแล้วเขาต้มแล้วนะครับสิใส่เฉพาะก้อยกุ้ง ใส่พอประมาณนี่ครับ มันสิเดี๋ยวหอมครับน้ำปลาใส่ทั้งสองอย่างเลยทั้งก้อยเนื้อนี่ ทั้งก้อยเนื้อแล้วก็ก้อยกุ้ง นี่ครับ ใส่หลายๆเนี่ยยังไง อืมพอ บัดนี้นี่สิปรุงรส รสขมของก้อยเนื้อนะครับโดยดีงัวนี่ครับ ดีงัว ตาน้องพร นะครับก็จะใส่หลายๆเลย มันตะขมอำลำมันตะเสียบเข้าไปใส่ดีงัวใส่เข้าไป รสขมนะครับ บัดนี้ก็ใส่อูมามิ ผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับอูมามิผงชูรสเนี่ยแต่ผมก็สิใส่อยู่ ครับมันสิได้นัว ครับคันบ่ใส่เขาว่ามันขาดตัวเขาว่า นี่แหละครับเพราะบัดนี้เขาก็คนเลยมนุษย์ครับเนี่ย ปล่อยเนื้อก่อนนี่ คน คนบัดนี้เขาก็สิมาชิม นะครับทั้งกุ้งทั้งเนื้อนี่แหละครับ เอาเขาคนก้อยเนื้อก่อน เป็นก้อยขมนะครับขมแปะตายขมอำลำนะ นี่ครับนี่ใส่สบายนั่งนะครับ มันสิได้กรอบๆนะครับ อืม เอามนุษย์คนเข้าไป อืมบัดนี้ผมก็สิชิมเบิ่ง ผมก็สิชิมเบิ่งก่อนนะครับ อืมขาดเข้ม เอาใส่เข้มอีก ก้อยเนื้อนี่ใส่เข้มอีก อืมไปนี่ ก้อยกุ้ง อันอาจจะขาดเด้อเพราะว่าใส่พอซ้ำกันวันนี้มาคนก้อยกุ้งครับ มนุษย์เข้าไป คนก้อยกุ้ง อืมก้อยกุ้ง คนเข้าไปเนี่ยครับ ก้อยกุ้ง อืมเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้นดึงๆไง อืม มนุษย์เข้าไปบัดนี้ขาดหยังชิมก่อนครับ เปรี้ยวเลยขึ้นเลยโอเคบัดนี้จัดจานเลย ครับ อืมก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อก็เลย จานไหนก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อเอาไว้จานนี้ก็ได้เอาเนี่ย นี่อันนี้ก้อยเนื้อนะครับเนี่ยเอาไปจานนี้ ใส่อีกจักสอดมึง จากตะพี่ กินเต็มปากเต็มคำไปเลยเนี่ย อืมครับ อันนี้ ก้อยเนื้อครับมีใบตองห้องพร้อมครับสวยงามวันนี้ก้อยกุ้ง นะครับนี่ใส่เอาไปเนี่ย อันนี้ก้อยกุ้งกุ้งเต้นนะครับกุ้งผู้ยตี นะครับ นี่อันนี้ก้อยกุ้ง เนี่ยครับเนี่ยหน้าตาก้อยกุ้งก็จะเป็นอย่างสี่ ก้อยเนื้อก็จะเป็นอย่างสี่แซ่บครับลองเฮ็ดเบิ่งครับเมนูนี่สุดยอดครับ สุดยอดสวยงามเลยเยี่ยม แซ่บครับ